ปิ้ง นี่นี่ลูกชิ้นพูดภาษาอังกฤษฝรั่งเศสเยอรมันได้ล่ะ ลูกชิ้นอังกฤษกับจีน ลูกชิ้นพูดตั้งหลายภาษา เทพเจ้าจ้า เอ๊ะเฮ้ตายโง่ชิบหายอีสเปรย์เอ้ยไอ้ดอท no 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 sorry for that คิกโกมาที่ดูโดโดโดแม่งเอ้ยไอ้นอตโคโทห้องห้องซิตเตคนละยี่โมทัวเตมึงตายก่อนคุบเวคุบปากเยี่ยมเป็นละของมึงต่อพยายามว่าผู้หญิงโมเอะโมเอะ <laughs> อีเหล่อเฮียครวยแมนสัตว์หน้าสกุลมากหน้ากวนทีนสัตว์จีได้ไม่ว่าเลยมึงสัตว์เฮ้ยปรึกษาเราหน่อยเฮ้ยปรึกษาเราหน่อยสิว่าเรื่องมีอยู่ว่า เอาหน้าพวกเดี๋ยวมันก็ผ่านไปได้ จะร้องเหรอไม่ไม่จะร้องก็ได้นะร้องออกมาเถอะไม่หรอกร้องเลยไม่เอาอยู่หาพงก็บงมีทงโทษโทษเขย่าเขย่าลงมาดิวะเอออ้าตากูแสบโว้ยแสบอุ้ยกูตายแน่กูตายจะบอกแล้วไอ้ฝ่ายอุ้ยควายอ๋อให้มึงเอาเท่าไหร่ล่ะ15 บาทไม่ใช่ไม่ใช่มึงอะเท่าไหร่2 คืนนะฮะแรงมึงซันซีสมายสมายพองแม่งเล่นกูอีกแล้วอุ้ยพอยารานิก้ากระดาษสีน้ำตาลแผ่นใหญ่เอามาทำรายงานครับมันสามารถเล่นเป็นโทรโก่งครวยสัตว์โหป้องกันชาI am the best time RPG ศัตรูที่12 นาฬิกาเตรียมยิงได้ครับท่านเฮ้ยยอจะฉีดยาชาไหมครับมันจะเจ็บไหมครับอุ้ยไม่เจ็บหรอกครับขี้มดกัดเองแต่ตัวเท่าเนี้ยตัวเท่าหัวพองเลยคนไม่ฉีดดีกว่ากับตัวพันเหี้ยอะไรวะนะหุยเหี้ยหน้ามึงอุ้ยกูเหี้ยแล้วครับขอแอดหลัก x แอดลองแค่คิดได้ไงวะอุ้ยการมึงเนี่ยนะเออก็ต้องวาดให้อยู่ดีวะแล้วถ้าโดนจับโดนมาล่ะเออดิวะแน่ไม่ดิกูลุกต่างหากกูเป็นข้อเป็นรุกเคเบ็ดปิกทาเคยสอนให้เฮ้ยเจ้านายฮะไม่กูจะไม่เป็นคนเสียตูดและนี่ก็คือการที่ไอหัวดำนั่นมันทำกับไอหัวนั่นไอหัวเขียวนั่นไว้มากและนี่คือการสิ่งที่เขาต้องได้โดน กเออเอชเอชทำกูไว้เยอะเลยนะมึงเอชเอชกูคืนบ้างให้กูหลุดไปนะเนี่ยไอ้สัสเห็นไหมล่ะมึงตายคาบว่าง เปิดแอร์ ตีดจัดเตียง เอ๊ะ กูจะนอนพักสักพักอะเลิกเรียนปลุกกูด้วยเค ปิดไฟ เป๊ะ แล้วประตู ถึงเวลาเลิก ตื่นสิเว้ยเลิกแล้ว ตื่นยากจังวะ ช่างแม่งแต่มันก็คือนั่นแหละคณะ2 ทุ่ม คณะเที่ยงคืน โอ้เชิตฉันว่านายไม่เหมาะกับการเป็นพ่อเลยนะทำไมแต่ฉันได้รูปไม่ดีหรอเพราะนายนะเหมาะกับการเป็นเมียฉันมากกว่า What the กิวิกูลูกสองแล้วนะ มึงทำอะไร มึงนี่ ฮะ